โอ้ตายรถ ตำรวจแบบนี้แย่
แล้วเมาบอก
ตำรวจซ้ำครับนั่นรถตำรวจเมาผมสิตกถนนแล้วนี่แย่เลยเนี่ย
ปาดไปปาดมาอยู่แม่หนูเห็นว่าตานั่น
โอ้ยสิรับแล้วนะเบื้องเปียงนั่นสิตกข้างขวาสิตกข้างซ้ายผม นั่นอยู่เนี่ย
ฮอทอ เดี๋ยว
พญายรถแต่หน้านี่เกือบเป็นอันนั้น <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้ย อ้าว คนของประชาชนครับ คือวางซะเนาะตกถนนซะเนาะคุณน้ำกลนเบิ่งกันนะ <laughs> ตายแล้ว
ว่าจะหมูใส่พวงมาลัยบ่แห้งแล้วเนาะ
เออเอาหลุดโค้งปึ๊ด คันคุณสวนมามึงเอากลัวบ่เหลือ ตั้ม เอ้ยเอาแล
โอ้ ย้
ว เอาแล้วเอาแล
แสดง้ว่าเมาหนักอยู่นี่เนาะ
ว โอ้นะครับ น่าจะเป็นรถตำรวจบัวใหญ่ครับผม
ทะเบียนกรุงเทพปะ
มาเอาลูกพี่มุเจ้าไปนอนนะเด้อ ได้เกือบเป็นสวนกันกับคนมันตำรวจได้เนี่ยมันเป็นประชาชนเนี่ยไปเบิ้งตำรวจครับ
ไปแล้ว โอ้นั่น
ขั้นเมาคือเอารถมาใส่ เอาแล้วครับเอ้ยเอาเอาเอารถฟังพุ่นโอ้ยเอา
โอ้ลง
ลงเอา
โอ้ย
ตาย อยู่ในสูตรตำรวจได้เนี่ยว่าได้แม่น ว่าแม่นเอาหลุดโค้ง
เอาใส่กับขั้นนั้นแท้ดึก
เอาบ่เหลียแท้ โอ้ยตายตายตาย
ไปได้วะ
กูว่าสิโบกให้จอดก็คือยังสิบ่ฟังดอกเบิ่งส่ง
มัน ถ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มันจะแม่นทะเบียนยังก่อน
จัก โอ้ยคือบ่จอดเนาะหัวหน้าเอ้ย
เดี๋ยว อ๋อ
โอ้ยไปแล้ว
จอดจอด
อีหยังอัน อีหยังอัน
พงบอกแล้วจอดดูพง
ฮอนกฮูก แม่นบ่นั่นฮอนกฮูกติฮอนกฮูกถอฐาน61กรุงเทพ มหานครฮอนกฮูก
บ่จอด
ถอฐาน61
โอ้ยครับ
กรุงเทพมหานคร
ตายแล้วจอดนะเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าบ่ไหวเจ้าอย่าขับไปท้อออกถนนใหญ่นี่ตำกันแท้ๆ
โปลิสเด้อเนี่ย
พงบอกเราจอดนอนซะพง บอกจอดเลยบอกจอดทางทางเลยน่ะ มันติดตกถนนแล้ววางบอกแล้วเนี่ย
หัวหน้าหัวหน้าจอดจอดจอด
ไหวบ่ตาไหวบ่ ไหวเปล่า
โอ้ย จอดบ่ล่ะตำดากเจ้าเด้
บ่ลำติดตำ
ตำด่ากูซะ
บอกแล้วจอด
จอดจอดตามถูกซะเนาะ
ตึ้งโอ้ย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 
พวกมึงถ่ายไป
เดี๋ยว
ตกถนนเอาเด้ครับลูกพี่ เอาอัน ว่าผมย่านเจ้า มันขามเลี้ยนไปฟังเขามันสิตำเขาสิตำเจ้าเด้มันสิบ่ฮอดบ่แมงดอกลูกพี่ ครับผมว่าจอดซะให้ลูกน้องมีลูกน้องว่าอยู่ปั๊มให้เขามาหาซะ
เดี๋ยว ไปถึงโคกกีแล้วใน
เจ้าขามถนนบ่ได้ดอกเจ้าขามไปว่าขามบ่ได้แท้ผมเบิ่งแล้วเอาผม มัน เนี่ย
ตามหลังมาอยู่
มันตามผมตามหลังเจ้ามาไกลเนี่ยผมย่านเจ้าตกถนนเจ้าที่ตก เป็น10 รอบแล้วเนี่ย นะครับ ครับ โอ้ครับครับเอาขันไว้เอาไว้ กินเราจึงเลยวะ
<laughs> ประชาชนนะ ที่พึ่งของประชาชน <laughs> โอ้ยพ่อกู
เจ้า เรื่องแบบได้พ่อใหญ่เอ้ยกินเราเต็มโย้ยตาย
คนของประชาชนว่าท่าน
กูละประชาชนน่ะบอกมึงอ่ะ ตกถนนตายก่อนน่ะนะ โอ้ย
จบซะ
เออ